สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมถ้าใครจำได้นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมเกาหลีอะแล้วผมบอกว่าผมจะไปซื้อแล้วผมดันไปซื้อน้ำหอมเกาหลีแทนนะ จริงๆวันนั้นสิ่งที่ผมจะไปซื้อก็คือตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Neferlogne นะครับนี่ เป็นน้ำหอมของคนไทยนะครับ แต่ไปผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์นะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับนี่ จริงๆอะผมอยากได้ตัวนี้เป็นตัวขวดใหญ่นะ 100 ml แต่ของหมดนะครับ ผมเลยได้ตัวนี้มาแทนนะครับ เป็นตัว 10 ml นะ ซึ่งบอกเลยว่าผมชอบกลิ่นนี้มากๆครับแบบ คือตั้งใจวันนี้ว่าจะไปซื้อขวดใหญ่แต่มันไม่มีนะครับเป็นขวดเล็กก็เลยแบบ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้จะไม่นอกใจครับ คือมาเอาไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับนั่นคือ Neferlogne 14.28 นะครับนี่ผมให้ดูขวดข้างใน นี่นะครับเป็น 10 ml นะตัวนี้ผมชอบมากนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหอมคนไทยที่ผมชอบมากนะ นี่นะครับกล่องภายนอกมันก็ดูเรียบๆนะน่ารักนะแบบมินิมอลดีนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูขวดกันนะครับ ขวดมันก็เป็นขวด 10 ml แบบเล็กๆอ่ะตัวนี้นะครับ นี่ ขวดไม่ได้หวือหวาอะไร แต่เรื่องกลิ่นนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่หอมมากครับ เป็นกลิ่นที่ ผมดมครั้งแรกอะผมแบบชอบเลยมันจริงๆมันจะเหมือนกลิ่นตัวหนึ่งของ Jo Malone นะครับ ซึ่งแต่ผมก็จำชื่อมันไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเราลองมา test กลิ่นกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับตัวนี้นะ1428นะครับ ตัวนี้ นี่ บอกเลยว่าหอมมาก การทำงานของสเปรย์โอเคครับ ตัวนี้ กลิ่นเปิดออกมานะครับ มันมีความเป็น citrus สดชื่นมากๆนะครับคือมีความแบบ เป็นเลมอนนะผมว่าเป็นเลมอนนะ หอมมากนะครับ หอมแบบ สักพักหนึ่งจะมีกลิ่นของลูกแพรนะ มีกลิ่นแม่งโคตรหอมอะตัวนี้แบบ เนี่ยตกหลุมรัก อยากได้100 ml มากเลยตอนเนี้ย หอมมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันหอมแบบสดชื่นนะครับ แบบ แล้วมันสดชื่นแบบอ่อนโยนเนี่ยแบบ เป็นความสดชื่นที่ไม่ได้ดูหยาบกระด้างก็เป็นความสดชื่นที่มันดูแบบ ละมุนอ่อนแบบ น่ากอดนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้คน ถ้าแฟนใส่ผมคงไม่ได้ไปทำงานนะครับ ตัวนี้นะ กลิ่นหอมมากแล้ว มันสดชื่นด้วย มัน feel เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะผมไปอ่านมา feel มันเหมือนแบบเขาเรียกนั้นนั่งจิบกาแฟนั่งจิบชาในอะไรบ่ายแก่ๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งในเมืองไทยมันเป็นไปไม่ได้ครับไปจิบชาบ่ายแก่ๆในสวนดอกไม้นะร้อนตายครับ แต่ ต้องบอกจริงว่ามันหอมจริงนะ หอมมากครับตัวนี้ และที่สำคัญนะ ตัวนี้ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น perfume นะครับความเข้มข้นมันจะค่อนข้างรุนแรงนะตัวนี้นะ เข้มข้นมากนะครับสำหรับตัวนี้นะ1428นะครับของ Neferlogne ตัวนี้นะนี่ ตัวนี้นะครับถามผมว่าเหมาะกับใครนะ ผมว่าผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะครับถ้าผู้หญิงใช้อาจจะเอียงไปทางผู้หญิงนิดเดียวแต่ผมไม่สนครับผมใช้นะครับตัวนี้ เพราะมันหอมมากมัน ไม่รู้เป็นไรผมชอบแบบชอบจริงๆอ่ะตัวนี้แบบ หาเวลาเพื่อที่จะไปซื้อให้ได้วันนี้มันหยุดก็เลยได้ไปซื้อเลยครับนี่ตัวนี้นะ นี่ครับไปสักพักกลิ่นยิ่งหอมขึ้นหอมขึ้น มีกลิ่นของ กลิ่นลูกแพร ซึ่งที่ผมบอกครับมันกลิ่นคล้ายๆกับตัวของ Jo Malone ตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ อะไรวะ English Pear หรืออะไรผมจำไม่ได้นะแล้วก็เหมือนกับของใน เขาเรียกอะไรอ่ะ ในมินิโซมก็มีตัวหนึ่งที่ทำกลิ่นแนวๆนี้แต่ไม่ทนไม่ค่อยกระจายนะแต่ตัวเนี้ย แล้วผมบอกเลยว่าตัวนี้นะผมฉีดตอนไปซื้อประมาณ เขาเรียกอะไรประมาณ 3 โมงเย็นนะผมไปซื้อตัวนี้นะแล้วก็ได้ test กับเสื้อกับตัว พอตอนนี้อัดคลิปตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยยังได้กลิ่นอยู่เลยครับยังกลิ่นชัดเลยกลิ่นแบบ กลิ่นฟุ้งหอมแบบ เหมือนอยากจะดมแขนตัวเองตลอดเวลานะครับสำหรับตัวนี้ Neferlogne ตัวนี้นะบอกเลยว่า ไม่น่าถ้าใครหาได้นะ และใครชอบกลิ่นแนวแนวลูกพีชเลมอนเบอร์กามอตหอมๆนะ ยิ่งช่วงนี้นะครับอากาศร้อนๆนะผมว่าตัวนี้ใส่ได้นะ มันไม่เลี่ยนเลยครับตัวนี้นะ มาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะเหมาะกับใครนะครับผมว่าผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ เหมาะกับทุกวัยครับตัวนี้ผมบอกเลยเหมาะกับทุกวัยเป็นน้ำหอมที่ควรจะมี อยู่กับบ้านนะครับตัวนี้ผมบอกเลยควรมีอยู่ติดตู้ไว้เลยครับ ใส่ทำงานได้ไหมใส่ทำงานได้แน่นอนนะครับตัวนี้ใส่ไปเที่ยวใส่ไปต่างจังหวัดใส่ไปทะเล ยกเว้นใส่ไปกินเหล้าผมว่าตัวนี้ใส่ไปกินเหล้าไม่เหมาะเพราะกลิ่นมันอ่อนโยนมันดูไม่น่าดึงดูด แต่หอมหอมมากเนี่ยหอมจริงผมชอบเลย ไม่เคยอวยอะไรเลยนะแต่ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับว่าไปซื้อซะนะผมไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ไปซื้อซะแม่งหอม หอมจริง ยิ่งดมยิ่งชอบนะครับสำหรับตัวนี้นะ Listen to the scent นะครับตัวนี้นี่ ฟังเสียงของกลิ่นเนาะ ใช่ปะเนาะ เป็นแบรนด์คนไทยด้วยแต่ไปทำที่สวิต หอมจริงครับตัวนี้หอมมากเลยแล้วติดทนนะผมว่าติดทนน่าจะ10 ชั่วโมง up แบบตัวเนี้ยนะ เพราะนี่ผมบ่าย 3บ่าย 4บ่าย 5บ่าย 6ทุ่มหนึ่ง4 ชั่วโมงแล้วยังได้กลิ่นแบบ เฟี้ยวๆอย่างนี้อยู่นะ สรุปนะครับตัวนี้นะถ้าให้คะแนนนะครับผม ให้จากความเห็นส่วนตัวเลยนะ ผมให้ตัวนี้ 9.5 นะครับนี่ ผมบอกเลยเป็นกลิ่นที่ชอบมากนะครับถ้าตัดเรื่องน้ำหอมอาหรับไปนะแล้วถ้าเป็นน้ำหอมคนไทยนะ ผมให้ตัวนี้ 9.5 เลยนะ ใครที่ชอบน้ำหอมกลิ่นลูกแพรกลิ่นแบบออกมะนาวเลมอนมะนาวแบบหอมๆกลิ่นสดชื่นกลิ่นแบบมีความดอกไม้หน่อยนะไปเอาตัวนี้มาครับ500กว่าบาทเอ้ยผมจำชื่อได้ซื้อมาเท่าไหร่วะ เนี่ยพอแก่แล้วอย่างเงี้ยเพิ่งซื้อไปไม่จำราคาไม่ได้แล้วประมาณ500กว่าครับตัวนี้นะ10 ml นะ แล้วไม่ต้องฉีดเยอะครับเพราะมันเป็น perfume นะครับส่วนผสมมันจะเข้มข้นนะฉีดไม่ต้องเยอะครับ3สเปรย์อยู่ได้ทั้งวันน่ะแล้ว10 ml แม่งฉีดได้ไม่รู้กี่เดือนนะ กี่ครั้งผมจำไม่ได้แล้วแต่ใช้ได้นานครับตัวนี้ผมเชื่อนะแล้วถ้ามี100 ml มาเมื่อไหร่ผมก็คงไปสืบมานะครับตัวนี้นะ จริงๆนะครับมันมีอีก2ตัวที่หอมนะที่เป็น แต่ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมขอ search แป๊บนึงมันมีอีก2ตัวที่ผมลองแล้วชอบก็มีตัวWhen the Stork Go Green อะไรนั่นแหละครับตัวนั้นหอมนะแล้วก็มีตัวหนึ่ง อะไรว่า I'm not her อะไรเนี่ยตัวนั้นก็หอมแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่ขวดมันจะน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะกลิ่นนั้นหอมมากนะเหมือนชาดำเลยตัวนั้นอ่ะ หอมจริงๆนะสำหรับตอนนี้นะก็ประมาณนี้นะครับสรุปสำหรับน้ำหอม1428ของ Neferlogne นะครับตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ผมให้ 9.5 เลยเพราะเป็นกลิ่นที่ผมชอบแล้วก็ตามหามานานนะครับที่สำคัญเป็นน้ำหอมของคนไทยด้วยผมชอบเป็นพิเศษเลย นะใครที่กำลังแบบหาน้ำหอมใช้ตอนหน้าร้อนนะครับผมก็แนะนำตัวนี้นะ ลองหามาดูนะครับส่วน ใครที่ไม่ชอบน้ำหอมแนวนี้ก็อาจจะต้องผ่านไปนะเดี๋ยวหาว่าผมอวยเกินไปอีกนะสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วไว้ตอนหน้ามีน้ำหอมอะไรผมคิดว่านะครับช่องผมนะจะทำน้ำหอมอาหรับกับน้ำหอมคนไทยเพิ่มขึ้นมานะเพราะว่าอยากสนับสนุนนะครับน้ำหอมคนไทยด้วยกันนะ ส่วนน้ำหอมอาหรับก็เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้และเนี้ยผมว่านะ คุ้มค่าครับคุ้มราคานะตัวนี้นะ แพ็กเกจอะไรก็โอเคนะครับสำหรับ Neferlogne ตัวนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเราไว้เจอกันตอนหน้านะครับตอนนี้ก็ลากันไปกับ1428 Neferlogne สวัสดีครับ